โรงเรียนธารทองธารน้ำใจแผ่ไพศาล วิชาการเลิศล้ำคุณธรรมสูงเด่น ประสานชุมชนงานถนัดชัดเจน ปรัชญามุ่งเน้นสร้างสรรค์ความศรัทธา ทิวธงเหลืองแดง ทิวงามแห่งศักดิ์ศรี สามัคคีถือวินัยร่วมใจฟันฝ่า เป็นคนดีมีคุณธรรมนำจริยา พัฒนามาตรฐานงานสร้างคน
ในปีการศึกษา 2556 ที่ผ่านมา โรงเรียนธารทองพิทยาคม ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนงบประมาณ โครงการขับขี่ปลอดภัยในสถานศึกษา จากบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด นอกจากนั้นยังได้รับการสนับสนุนสื่อ วัสดุอุปกรณ์ วิทยากร จากสำนักงานขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์ การจัดทำใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์เคลื่อนที่ และวิทยากรให้ความรู้จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น บริษัทสยามกิจลำปลายมาศ โรงพยาบาลลำปลายมาศ และสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศ การจัดกิจกรรม โครงการขับขี่ปลอดภัยในสถานศึกษา นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่ให้ครูได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมแล้ว ยังเป็นกิจกรรมที่เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องกฎจราจร การขับขี่ปลอดภัย การใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยแล้ว ยังเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ทำใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ ได้ฝึกทักษะการปฏิบัติการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัย การตรวจเช็ค การเตรียมความพร้อมของผู้ขับขี่และยานพาหนะ ให้มีความพร้อมและความปลอดภัยสำหรับการใช้งาน ยังเป็นการลดปัญหาการบาดเจ็บ การสูญเสียทรัพย์สิน การสูญเสียชีวิตของผู้ร่วมใช้เส้นทางจราจรบนท้องถนนอย่างปลอดภัย ทั้งนี้ โรงเรียนได้จัดทำกิจกรรมเช่น สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศ ได้อบรมครู บุคลากร และนักเรียนเกี่ยวกับกฎหมายจราจร และการขับขี่ปลอดภัย โรงพยาบาลลำปลายมาศได้อบรมเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเมื่อเกิดอุบัติเหตุเบื้องต้น ซึ่งมีโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้สามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามกฎจราจร และลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุได้